หลังจากเมื่อกี้เราไหว้พระพรหมแล้ว เดี๋ยวเรามาไหว้ศาลตายายนะครับ ก็เป็นศาลที่เจ้านายก็ตั้งตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทนะครับ การไหว้ศาลตายายก็จะ
ทำไมจุดธูปสองอันล่ะ
มีเพิ่มคือ ของคาวนะครับ ก็จะมีขนมหวานมีผลไม้นะครับ มีหัวหมู มีเหล้านะครับ เหล้าขาวยังไม่เปิดขวดเลยนะครับตอนนี้
เปิดฝาขวดจุดธูป ใส่เทียน
กำลังจัด เตรียมก่อน ไหว้เจ้าที่เราก็จะไหว้ธูปห้าดอกนะครับ ถ้าไหว้พระพรหมจะเป็นสิบหกดอกเนาะเจ้าที่ห้าดอก ชุด ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณที่บริษัทก็ตั้งไว้สององค์นะครับ ก็จะเป็นผลไม้กับเป็นขนมหวานเนาะ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่กับบริษัทมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวเราไปไหว้ศาลตายายกันก่อนแล้วค่อยมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณครับ ไหว้เจ้าที่เราก็จะตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ อธิษฐานนะครับ การขอพรจากเจ้าที่ผมแนะนำว่าเจาะจงนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากถูกหวยงวดนี้ก็คือ ขอว่าให้ถูกหวยงวดนี้นะครับ ไม่ควรจะขอว่าให้ขอให้ถูกหวยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะถูกหวยงวดไหนนะ อย่างผมนะครับ จะขอให้ถูกหวยงวดนี้ ผมก็ขออธิษฐานว่าขอให้ถูกหวยงวดนี้นะ การไหว้เจ้าที่นะครับ น้ำเนี่ยจะต้องห้าแก้วนะครับ ผมไม่มั่นใจนะ ว่าจะครบหรือเปล่านะครับ ของข้าวหวานผลไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าที่กันต่อครับ ก็รอธูปไหม้หมดก่อนนะครับ ก่อนจะมาเสสังนะ เสสังนิมังคลายาจามินะครับ ของผลไม้และอาหาร เพื่อลูกหลานทานเป็นยานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปการไหว้ศาลเจ้าที่ของผม ส่วนตัวเลขเดี๋ยวผมแนบไว้ให้นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมไหว้ที่บ้านก็ นะ ได้ห้า หนึ่งเก้านะครับ ผมก็ได้ห้าหนึ่งไป ก็พอตัวอยู่ ไม่ขาดทุนนะครับ เดี๋ยวรอ เราดูเลข เลขธูป สำหรับเพื่อนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยครับสำหรับเพื่อนที่มาใหม่ก็ฝากกดติดตามผมไว้เนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าได้เลขตัวไหนครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดู ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ย เลขตัวนี้แหละขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิป ไหว้ศาลตายายของผมนะครับ หมายเลข แปดหนึ่งสองเนาะโอเค